ทุกวันนี้เนี่ย
ครับก็สวัสดียามเช้าทุกคนทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมทางช่อง M หนึ่งหนึ่ง Channel นะครับ ครับวันนี้เมื่อคืนฝนตกนะ ตกเยอะเลย เออผมพาท่านผู้ชมมา เลาะกบนะ ผมดักกบไว้นะครับ ดักแล้วฝนก็ตกนะ <laughs> ไอ้วันที่มันไอ้วันที่ผมไม่ได้ดักมันก็ไม่ตกนะ พอผมดักปั๊บก็เอาเลย ตกเลย แต่มาตกประมาณตีสองนะ เดี๋ยวก็ไปลุ้นดูก่อนว่า จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ หมายนี้ก็น่าลุ้นดีนะ อยู่ ในคลองเลยแหละ แต่น้ำมันท่วมไปแล้ว <laughs> ก็ไปลุ้นดูนะ เผื่อมันจะเข้าก่อนฝนตกนะ ไป ครับมันจะมืดๆหน่อยนะท่านผู้ชม จมมิดไปแล้ว โอ้ นี่ครับ น้ำมาท่วมหมดเลย แต่ก็ไปลุ้นดูนะ เผื่อมันจะเข้าก่อน นี่ อ่านะเข้าจริงๆด้วย ผมบอกแล้วไง นี่ครับ ตัวใหญ่เลยท่านผู้ชม โอ้ ตัวใหญ่เลย นี่ กบเฒ่าครับ เดี๋ยวไปดูข้างบนนะ ที่แสงเยอะนะ
ญาติโยมท่านใดที่ผ่าน
นี่ครับ
เราไปร่วมกันให้กำลัง
โอ้
ที่นำร่อง
ตัวใหญ่นะ
ผู้ที่นำร่องต้องหนักแน่นกว่าคนอื่นและก็ทำให้
นี่
ทำต้องพิสูจน์ให้เขา
ยังไม่เสียนะ แต่อ่อนแรง
ของเราตั้งขึ้นมา
มันอ่อนแรงแล้วครับ แต่มันยังไม่เสียนะนี่
เปิดแล้วปิดเลยไม่ใช่
เพราะฝนมันตกตอนประมาณตี
ต้องสามารถพิสูจน์ให้เขาได้
ตีสอง
พิสูจน์ให้คนรอบข้างตั้งตัวเลยแน่นอนว่า
เนื้อเอาเต็มแรกกระหมานนะ สองตัวครับ นี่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 
นั้นเมื่อเราได้ยินคำเหล่านี้
ตัวใหญ่ด้วย
ต้นแบบเนี่ยต้องทำให้เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนต่อไปนะครับ นี่อยู่ข้างหน้านี่
ทำให้เขาได้เห็น เพราะว่าทำให้เขาได้เห็นว่ามันสามารถที่จะ
อันนี้ผมดักมาเกือบทุกวันนะท่านผู้ชม
สามารถที่จะ
มีช่วงหลังๆนี้หยุดไปหน่อย ตัวดักแล้วมันไม่ได้ตัวนะ ดักแล้วฝนตกแต่หัวค่ำอย่างเงี้ย น้ำมันก็ท่วม
ในการที่จะแน่นอนว่าตอนทำครั้งแรก
โอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นดูกันนะว่าจะได้ตัวหรือเปล่า
เสียสละแน่นอน
มิดไปแล้ว
เชื่อว่าถ้าพิสูจน์ให้เขาได้เห็นว่ามันสามารถอยู่ได้ดำรงชีพ
อุ้ย อุ้ยลื่นด้วย
แล้วเขาก็จะมาศึกษาดู
ผมดักไว้ตรงนี้ ถ้าเกิดมันติดก่อนตีสองเราก็จะได้ตัวนะ มา นั่นน่ะได้จริงๆนะท่านผู้ชม เอาละสองอัน ดักสองอันเข้าสองอันนะ นี่ โอ้ตัวเหลืองออดเลย โอ้ย นี่ครับ ฝนมันตกนะมันเลย ตาย โอเค โอ้ย นี่ครับ โอเคเดี๋ยวไปดูอันต่อไปด้วยกันท่านผู้ชม ผมเอาเก็บใส่กระสอบก่อน โอเคครับ อันนี้ก็ท่วมนะ น่าลุ้นทุกหมายนะน่าลุ้นทุกทุกอัน เพราะว่า มันน่าจะมีเยอะนะแถวข้างคลอง ลุ้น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  อ้าวได้ท่านผู้ชม เนี่ย เอาละสามอันสามตัวโอ้โหตัวใหญ่เลย นี่ ดูดิ ตัวใหญ่จริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นก่อนนะ ขึ้นยากด้วยข้างคลอง นี่ครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่เลย โอ้โหโอเคผมใส่กระสอบก่อนนะเดี๋ยวไปดูต่อไปครับ โอเคครับอันต่อไปนะอยู่ตรงนี้นะ น้ำมันท่วมมาผมจำไม่ได้นะเอาละสามอันเข้าสามอันนะท่านผู้ชม วันนี้หมาแล้ว โอ้ย เลื่อนครับ นี่นะผมน่าจะดักไว้แถวนี้เลยนะ น้ำมันท่วมมิดอ๋ออยู่นี่ครับ เอาละเอาละ ถ้าเข้าก่อนก็ติดครับเข้าที่หลังก็แห้ว อันใหญ่ เอาละเอาละ โอ้ไม่โดนครับอันนี้ไม่โดน นี่อันนี้ไม่โดนครับ โอเคเดี๋ยวไปโดนต่อไปนะครับ โอเคล็อกมาสี่อันนะท่านผู้ชมอันนี้อันที่ ห้านะ ผมจะจำได้ทุกอันแบบไม่รู้เนี่ย นี่ครับ โอ้ยมันเบี้ยวๆนะมีสิทธิ์ติดนะอันนี้ โอ้ไม่โดนนะท่านผู้ชม อันนี้นี่ผมมั่นใจนะเมื่อเมื่อวานนี้กบมันกระโดดลงมานี่นะ เออแต่ไม่ติดนะ โอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าด้วยท่านผู้ชมไป ลื่นครับ โอเคท่านผู้ชมครับ มาดูวันที่หกนะ ผมก็จำไม่ได้นะตรงไหน <laughs> แต่อยู่ฝั่งนี้นะ น้ำมันท่วมไปแล้ว อยู่ตรงไหนไม่รู้อ๋อนี่เจอแล้ว เอียงเอียงงี้มีสิทธิ์นะเนี่ย โอ้โห ไม่โดน <laughs> เออ แหม ไอเราก็ลุ้นว่าให้โดนซะหน่อย โอเคครับเดี๋ยวไปดูอันต่อไปดีกว่าท่านผู้ชม ซับแตกเลย นี่ครับอันที่เจ็ด มันมีทั้งหมดสิบสามอันนะ ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะ อันนี้มันเปลียวๆนะ ดักอันนี้เปลียวๆออกไป <laughs> หรือน้ำมันพัดแรงไม่รู้นะ โอ้โห อ่าครับท่านผู้ชม นี่ อ่าอันนี้อ่า เดี๋ยวโน้ตอีกอันนึงนะ น้ำมันเยอะอะตอนนี้ ไม่งั้นน่าจะมีติดอีกนะ ฝนมันตกถ้ามันไม่ตกน่าจะพอได้อีกนะ โอ้ ลื่นครับ นี่อันที่เจ็ดใช่ไหมอันนี้สิบแปด ผมดูก่อนข้างไหนไม่รู้ อ้าว น่าจะหายไปแล้วนะเนี่ย หายครับท่านผู้ชม นี่นี่ตรงนี้เนี่ยที่ผมเอาไว้อะ นี่ไว้ตรงนี้เนี่ยรอยที่ผมนั้นยังอยู่เลยเนี่ย แต่น่าจะหลุดหายไปไหนไม่รู้เลย น่าจะมีติดนะแต่หายไป อ๋ออยู่นี่ นี่ครับ มีปลาหมอเข้ามานะ นี่ครับมีปลาหมอเข้ามา โอเคเดี๋ยวไปดูต่อไปดีกว่าท่านผู้ชม โอเคครับนี่อันที่เก้านะ เดี๋ยวพอได้ลุ้นอยู่นะวันนี้ก็ถือว่า ก็โอเคอยู่นะครับไม่ใช่ไม่หมานะได้ตัวใหญ่ หลายตัวนะ อันนี้ผมดักไว้ตรง ตรงไหนก็ไม่รู้ แต่ดักแน่ครับ โอ้ยลื่นครับลื่น อืม มันท่วมมิด ไปด้วย ไอ้ผมก็ ดักฝั่งน่าจะฝั่งนี้นะ หรือฝั่งโน้นนะ ไม่รู้นะ อ๋อน่าจะฝั่งนี้นี่น่าจะใช่นะ โอ้ใช่จริงๆด้วย ไม่โดนนะ อันนี้ไม่โดน เดี๋ยวโดนต่อไปก็ท่านผู้ชม เป็นอันที่สิบแล้วนะ อืม ลื่นไหมเนี่ย ฝนไม่น่าตกเลยนะเนี่ย ไหนไม่รู้อยู่ไหนนี่อ่ะ ไปไหนเลยไม่รู้ อ๋ออยู่ตรงนี้ครับ ไม่โดนนะ ปางอยู่ ผมว่ามัน ถ้าฝนไม่ตกนี่น่าจะมี ได้นะ ดูกันต่อไปก่อนท่านผู้ชม นี่ครับอันที่สิบเอ็ด ที่สิบเอ็ดน่าจะไว้ตรง ตรงนี้นะ เดี๋ยว ตรงไหนวะนะ น้ำมันขึ้นเยอะด้วย โอ้โหนี่ ไม่ติดนะท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวไป รับชมมันต่อไปดีกว่าท่านผู้ชม อีกสองอันนี้อยู่นู้นนะ อันนี้ผมดักไว้ที่ในนานะนู้นต้นมะพร้าวนู่น สุดตรงนู้นนะครับโอเคครับเดี๋ยว รับชมมันต่อไปดีกว่า ครับก็ถึงแล้วท่านผู้ชม ก็น่าลุ้นอยู่นะ <laughs> น่าท่วมเหมือนกันนะ ท่วมไปแล้วครับ โอ้ได้ท่านผู้ชมนี่ นี่ครับ ได้นะได้อันนี้ได้หนึ่งตัว นี่ครับในนาก็มีตัวนะ เดี๋ยวเหลือตรงนู้นอีกอันหนึ่งนะ โอเคครับ นู่นครับแล้วก็ท่วมเหมือนกัน นี่ครับ วันนี้ไม่ได้นะ โอเคครับ เดี๋ยวไปสรุปยอดกันที่บ้านนะครับ มา เร็ว ขึ้นมา โอ้โห นี่ไข่เจียวครับ อันนี้ไข่ดาว ไข่ดาวเราชนขาหัก โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ <laughs> เค เดี๋ยวไปสรุปยอดกันดีกว่า เอฟมาเลย ไม่ค่อยใส่ไหน โอ้ นี่ครับ อันนี้ หนึ่งตัวนะ นี่ ตัวใหญ่นะ ตายตีน้ำท่วม ฝนตกเยอะจัด ตัวใหญ่เลย นี่ครับ ตัวที่สอง ตัวใหญ่ด้วยนะ นี่ครับ อันนี้ได้สองตัวนะ ตัวใหญ่ นี่ นี่ครับ นี่ครับ สองตัว ตัวใหญ่ แล้วก็อันนี้ตัวที่ห้านะครับ นี่ อันนี้ยังเป็นอยู่ นี่กระโดดเอาไว้ในนี้ก่อน สรุปยอดก็ได้ห้าตัวนะครับ นี่ โอเคครับ แล้วก็ คลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากพี่ๆนะนะกด ถูกใจกด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปต่อไปนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ